สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Boe Hope So นะคะ วันนี้มาแบบคลิปสั้นนะเพื่อนๆ 5 4 3 2 1 ไปค่ะ <laughs> สั้นจริงๆนะคะ คลิปนี้นะคะโบอยู่ที่ Camp studio Sukhumvit 71 ริมถนนปากซอยปรีดี 18 นะคะ โบจะพาเพื่อนๆมาดู Snow Peak แบรนด์นะ แบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดเยอะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ สายแคมปิ้งเนี่ยรู้จักกันดีแน่นอนค่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์แคมปิ้งครอบคลุมในการใช้งานหลายประเภทจริงๆนะคะ อย่างตรงนี้นะคะเพื่อนๆแบรนด์เขาก็จะมีสินค้าประเภทเสื้อผ้าแบบสวยงามเรียบง่ายนะ เขาก็จะออกคอลเลกชันพิเศษกับแบรนด์แฟชั่นอื่นๆมาเรื่อยๆด้วยนะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะที่โบไปเดินก็จะมีส่วนลด 20%สำหรับเสื้อยืดนะเพื่อนๆ แล้วก็ตึกตรงข้ามเนี่ยก็จะมีลดถึง 50%ด้วยนะคะ เวลาเราใส่เสื้อผ้าไปแคมป์เนี่ยโอ้ยี่ห้อนี้นะเลิศระเบิดเลยค่ะ และจุดนี้นะเขาก็จะมีโชว์ tent ให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็มีการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ โชว์ให้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเสียเงินกันนะคะ แล้วก็ในนี้นะก็จะมีโชว์พวกแบบ sleeping bag อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ให้ดูให้จับผ้าให้เห็นของจริงว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้แผ่นหมอนรองนั่งด้วยนะคะ และพวกเตาต่างๆที่ใช้กับแก๊สใช้กับถ่านก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยมีรวบรวมสต็อกของ tent ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าที่เนี่ยมีหลายรุ่นนะคะ เท่าที่โบดูเนี่ยก็จะเป็น Landrock Ivory Set แบบ Limited ก็มี แล้วก็จะเป็น Entry Amenity S M L Size ที่นี่ก็มีเหมือนกันมีหลายรุ่นมากๆนะคะ หรือจะเป็น Ground Sheet Inner Mat Tarp อะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะ และตรงนี้นะคะก็มีอุปกรณ์ขวดน้ำแก้วน้ำไทเทเนียมไทเทเนียม double wall อะไรเงี้ยก็มีนะคะ โบก็เป็นคนหนึ่งที่คลั่งแบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ก็พยายามซื้อ Snow Peak เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าราคาเขาก็สูงเหมือนกันเพื่อนๆ ถ้าโบซื้อตู้มเดียวนะบอกเลยว่าป่วยอะ <laughs> พูดจริงๆ ป่วยแน่นอนนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเขียงนะคะ เขียงอันนี้ก็มีมีดเนี่ยอยู่ข้างในด้วยมันพับออกมานะคะ และตรงนี้นะก็มีจับๆเล่นๆเพื่อนๆให้ได้ภาพออกมานะคะมุมนี้นะคะก็เป็นโต๊ะต่างๆที่เขาจัดโชว์ให้กระตุ้นต่อมอยากได้ของหลายๆคน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ไปแคมปิ้งที่ต้องมีนะคะ เขาก็จะจัดโชว์เอาไว้ช้อนส้อมตะเกียบอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระติกน้ำแข็งนะเพื่อนๆโบก็ไม่แน่ใจว่าความจุเท่าไหร่ 20 หรือ 40 น่าจะเป็น 40 นะคะ ก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท และเซ็ตพวก IGT เขาก็มีหลายอย่างเลยเพื่อนๆให้เราซื้อเก็บนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเหมาทีเดียวเนี่ยโบก็แบบขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ เพราะว่าเพื่อนๆ happy แน่นอนนะคะ ส่วนโบเนี่ยก็ยังขอแบบเหมาไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆ บอกแล้วว่าซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะคะ จะครบเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่รู้นะ ตอนนี้นะคะโบก็ได้พาเพื่อนๆไปทุกซอกทุกมุมของ Snow Peak ที่ Camp Studio เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนสาขาต่างจังหวัดเนี่ยก็มีนะคะที่นิมมาน 13 เชียงใหม่ เขาใหญ่ก็มีอยู่ที่ Premium Outlet เพื่อนๆไปช็อปกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้โบไปแล้วนะ subscribe เขาด้วยนะ bye bye